สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้คุณครูยีน
และคุณครูนุกค่ะ
วันนี้คุณครูยีนและคุณครูนุกนะคะ มีภาพวิดีโอการจัดกิจกรรมของโครงการ การพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยใช้ชุดการทดลองไขปริศนาวิทยาศาสตร์ มาให้เด็กๆรับชมกันด้วยค่ะ ซึ่งคุณครูนุกทราบไหมคะว่าเด็กปฐมวัยนะคะ เป็นเด็กวัยที่กำลังเรียนรู้และเจริญเติบโตพร้อมไปกับสิ่งแวดล้อมค่ะ อีกทั้งยังเป็นช่วงวัยทองของการพัฒนาทักษะทางสติปัญญาอีกด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะ เป็นกิจกรรมการทดลองไขปริศนาวิทยาศาสตร์นะคะ นอกจากที่เด็กจะได้ทักษะทางสติปัญญาอีกแล้วนะคะ เด็กจะได้พัฒนาทักษะทั้ง 4 ด้านนั่นก็คือด้านร่างกาย อารมณ์สังคม และสติปัญญาค่ะ เอะแล้วคุณครูนุกทราบไหมคะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยภายในโครงการมีกิจกรรมกี่กิจกรรมคะ
ในโครงการของเรานะคะจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 กิจกรรมนั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมแรกนะคะ ชื่อว่ากิจกรรม Yummy Cracker ค่ะ และกิจกรรมที่ 2 นะคะ เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าสีเต้นระบำค่ะ โดยที่กิจกรรมสุดท้ายนะคะ จะมีชื่อว่ากิจกรรมเทียนไขดูดน้ำนั่นเองค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วดูน่าสนุกมากๆเลยค่ะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ไปรับชมวิดีโอการจัดกิจกรรมนะคะ ของน้องๆ เด็ก ๆ ในชุมชนที่พวกเรานำกิจกรรมไปให้ทำนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ
Three little finger, three little finger, three little finger, tap, tap, tap. Put your finger up, put your finger down, put them on your nose. Little finger, three little finger, tap, tap, tap. Put your finger up, put your finger down, put them on your nose. ลองจับสิคะว่ามันคืออะไร
เหมือนเป็น
ลองทายผ้าเป็นผ้าใช่ไหม แล้วเขาไม่มีสีอะไรเด็กๆทายสิสีอะไรคะ
สีเหลือง
เหลือง มีสีอะไร
สี
น่าเกลือมันคืออะไรสีอะไร
น้ำเย็น น้ำร้อน
น้ำร้อน สีเหลืองก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้ครูยีนใช้น้ำอะไร
ใช้น้ำร้อน
น้ำร้อนน้ำร้อนใช่ไหม เพราะว่าน้ำร้อนมันจะทำการละลายได้ดีกว่าเห็นไหมละลายหมดยังเด็กๆดูดิมันยังมีเป็นกระดาษนี่ค่ะ ไปย้อมสีให้เป็นแครกเกอร์ เหมือนกันเลย
ย้อมสีแล้วพอเอาไปวางในบ้านปั๊บ
ดูที่พี่สั่งเลย
อย่าเพิ่ง
สั่งเลย
ไม่ต้อง
ใครยังไม่ทำใครยังไม่ทำ แครกเกอร์สีเหลืองทีนี้ครูยีนอยากจะทาแยมสตรอเบอรี่ลงบนแครกเกอร์ครูยีนค่ะ แต่ว่าครูยีนไม่มีแยมอ่ะครูยีนทำไงดี ครูยีนมีสบู่เดี๋ยวมาดูดีกว่ามันได้อุ้ยมันกลายเป็นสตรอเบอรี่ได้ยังไง
เอาสบู่
มันกลายเป็นแยมสีแดงได้ไงอ่ะ
เพราะว่าสีเหลืองบวกสีขาวน่าจะได้สีแดง
เกือบถูกเกือบถูก เอานี้
เขาทำแข็งขนาดนั้นเลย
อุ้ยมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม ทำตัวอื่นบ้างทำตัวอื่นบ้างระบายสีระบายสีระบายสี ตรงอื่นบ้าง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  อุ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ก็แค่แบบ
เอาไว้ใส่ที่เย้หนูทายถูกสีเหลือ
ได้ไหมมันจะกลับมาเป็นสีอะไร
ง
เหลือง
กลับมาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม
อ่ะน้องหมวยบีบบีบบีบแรงๆเลยโอเคโอเคพี่ตีบีบ
บีบแล้ว
โอเคไหนของน้องหมวยหายไหม
อุ้ย
หายค่ะ
ของหนูดีหายหมดเลยแล้วเข้มกว่าเดิมอีกสีแดง
ไหนว้าวของนุ่นดีสวยจังเลย
หนูหมวยแบบพยายามมาก ได้ไหม
นี่แหละนี่เดี๋ยวคุณครูเตรียมไว้ก่อนใส่ไปแล้วก็คุณครูมีอันนี้รู้จักไหมคะคืออะไร
พัตบาท
คัตเตอร์บาร์แล้วคุณครูก็จิ้มลงไปจากนั้นเด็กๆสังเกตตรงกลางนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
มันจะแยกออกค่ะ
มันจะแยกออกจากกันอย่างนี้เลย
โอ้
เราเคยดูในแอป TikTok
ใช่ นี่มันจะเต้นระบำได้ค่ะเด็ก
น้องปลาด้วย
ปาก็นั่งเรียบร้อย
ๆเรียบร้อยมากเลยโอเคอันนี้ของมา
เฮ้ย อยากกินนมเปรี้ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
แต่สีแดงไหมคะน้องปลาเอาไหมเอาไหม
นี่เทเอง
หนูจะเอาด้วย
เอา
โอเค
สีแดง
เอาสีแดง
สีแดงนี่
พี่
เทไปก่อนเอ้ยโรเบิร์ต
โรเบิร์ต
พอยัง
พี่โรเบิร์ต
ระเบิด
สีอะไรไหมคะหนึ่ง
ระเบิดหายไปไหน
หนึ่งสองสาม
สองสามจิ้มเลย
เอ๊ะ
เอาจิ้มตรงอื่นบ้างจิ้มตรงอื่นบ้าง โอ้ เขาเรียกอะไรกิจกรรมอะไรนะคะ
พี่น้อย
สีอะไรนะ
สีอะไรคะ
สีเต้นระบำ
สีเต้นระบำ
จังเลยค่ะ
ดูนะคะ
ถูลงไปเกิดอะไรขึ้น
โอเค
น้ำหายไปไหน
ยังอยู่
น้ำหายไปไหนเบาเบา
อ้า
เด็กๆมาตั้งดูมาตั้งใจดูเข้าอีกไหมมันจะเข้าอีกไหม
ไม่เข้าแล้ว
เข้าไหมนะ
เข้า วันนี้ครูได้อาบน้ำแล้ว
ใช่ครูอาบน้ำดับ
Birthday to you Happy birthday
เอ๊ะ อุ้ย
สูงมาก
อุ้ยวันนี้เราทดลองวิชาอะไรคะ
วิทยาศาสตร์
เก่งมากเลยแล้วกิจกรรมแรกเราทำกิจกรรมอะไร
แครกเกอ
แครกเกอร์แครกเกอร์เด็กๆทำอะไรกับแครกเกอร์บ้างบอกครูยินหน่อย
ใส่
ตอนแรกเราทำยังไง
ทาสี
ทาสีกับผงอะไรคะ
ผง
ทาอะไรนะ
มี
ผงขมิ้นมีลักษณะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลือง
ใช่แล้วทีนี้ทำยังไงต่อพอเราทาสีแล้วเราไปทำอะไร
เอาไปตากแห้ง
พอตากแดดปุ๊บเราเอามาทำอะไร
เอามา ถูสบู่
มาถูสบู่แล้วพอถูสบู่มันกลายเป็นสีอะไรคะ
แดงมะนาว
เก่งมากเก่งมากเอาปรบมือหน่อยกิจกรรมนี้เด็กๆผ่านนะกิจกรรมที่สองทำกิจกรรมอะไรนะ
อาสีเส้นระบาย
เต้นระบำเราใช้อะไรบ้างเราใช้อะไร
เปรี้ยว สี แล้วก็น้ำยาล้างจาน
สีอะไร
สี
เขาเรียกสีอะไร
ผสมอาหารไข่ดูดน้ำ
ผสม เจอไข่ดูดน้ำไข่มันเต็มไปด้วยน้ำแล้วมันไม่ดูดแล้วใช่ไหมโอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเก่งมากเลย